Kick.
Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะครับ โดย อี พี หน้าผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการของมือถือจากค่าย vivo นะฮะ นั่นก็คือ vivo G สอง นะครับ ถ้าพูดถึงในตระกูล G Series นะผมท่านผู้ชมก็คงจะไม่คุ้นนะครับ ผมเองก็ไม่คุ้นชื่อเหมือนกันนะครับ นี่น่าจะเป็นตระกูล G Series รุ่นแรกของทาง vivo ประเทศจีนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของมือถือรุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป มาดูกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องกันก่อนนะฮะสำหรับความหนาของตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ แปดจุดศูนย์เก้า มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัม วัสดุของตัวเครื่องนะฮะ ด้านหน้าเป็นกระจกส่วนขอบ แล้วก็ฝาหลังของตัวเครื่องเป็นพลาสติกนะฮะ มาดูต่อกันที่หน้าจอนะฮะสำหรับหน้าจอของ vivo G สอง นะ ผมจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ Water Drop Display นะครับสำหรับหน้าจอนะผมจะเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะฮะ มาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุดนะผมจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นิต สีสันของหน้าจอนะผมให้มามากถึง สิบหกจุดเจ็ด ล้านสี อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ แปดสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ความละเอียดหน้าจอนะผมระดับ เอช ดี plus ความหนาแน่นของพิกเซลนะผมจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า พี พี ไอ นะครับ ตัวเครื่องนะฮะรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสาม ครอบทับด้วย Origin โอ เอส เวอร์ชันสาม นะครับ สำหรับชิปเซ็ตที่เลือกใช้นะผมเลือกใช้ชิปเซ็ตของ MediaTek Dimensity หกศูนย์สองศูนย์ นะครับ บนสถาปัตยกรรมระดับ เจ็ด นาโนเมตร ซี พี ยู Octa Core นะฮะ จี พี ยู จะเป็นของ Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี ทู ตัวเครื่องเนี่ยไม่สามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับ มาดูต่อกันที่หน่วยความจำภายในกันบ้างนะฮะสำหรับ RAM นะผมจะเป็นแบบ แอล พี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ นะครับผม มีให้เลือกทั้งหมด สาม ขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ สี่ กิกะไบต์ หก กิกะไบต์ แล้วก็ แปด กิกะไบต์ ส่วน ROM นะผมจะเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง นะฮะ มีให้เลือกสองขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะผม แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะ สำหรับกล้องหลังของ vivo G สอง นะผมจะติดตั้งกล้องหลังมาเพียงตัวเดียวนะครับ โดยความละเอียดของกล้องหลังนะผมจะอยู่ที่ สิบสาม เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับผม มีระบบ พี ดี เอฟ นะครับผม ส่วนอีกเลนส์นะครับผมที่เห็นเป็นเหมือนกล้องนะครับผมจะเป็น Anti Stroboscopic Sensor นะฮะ โดยกล้องหลังนะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะ ส่วนกล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาเพียง ห้า เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ กล้องหน้านะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ลำโพงมีมาให้หนึ่งตัวนะฮะ ความพิเศษของลำโพงเนี่ยสามารถเพิ่มความดังของลำโพงนะครับผมได้มากถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเครื่องเนี่ยยังคงมีช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า มาให้นะฮะ สำหรับ Wi-Fi นะผมจะรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะฮะ สำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะผมจะอยู่ที่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่อง สำหรับแบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะฮะ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ สำหรับสีที่เปิดตัวนะผมมีเพียงสีเดียวนะผมนั่นคือสีดำนะฮะ โดยราคาเปิดตัวของ vivo G สอง ในประเทศจีนนะครับ ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งราคานี้นะครับโดยส่วนตัวผมคิดว่าค่อนข้างจะแพงนะครับ เมื่อเทียบกับสเปคที่ได้นะฮะ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ vivo G2 นะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย